ไหนดีครับ
เสียงดังเหมือนกัน แตกต่าง
แลคต้านะครับนมสดนมดีนะครับแลคต้านะครับเปิดแล้วปิด 1 2 1 บาทแล้วจากแป้งเค้กชีเน่นะครับต่อไปนี้คุณต้อมต้องเลือกให้ได้แบบเปิดเท่านั้นอย่าเจอปิดถ้าเจอปิดหมดสิทธิ์เลยนะครับตอนนี้1 บาทแล้วใบที่2ครับ ตลาดน้ำนะครับตลาดน้ำ
ไม่ได้ยินนะ
ตลาดน้ำ เปิดหรือปิด2 บาทแล้วตอนนี้น้องต้อมครับเหลืออีก8 บาทครับในนี้เหลือทองอีก8 บาทใบที่3ครับ แอโร่ไลเนอร์นะครับพื้นปูรถกระบะแอโร่ไลเนอร์นะครับ เปิดแล้ว ได้ไป2 บาทแล้ว3 บาทแล้ว3 บาทแล้วคุณครับเอาก็ได้10 บาทเลยน้องต้อมเหลืออีก7 บาทครับในนี้ใบที่4ครับใบที่4 Dream World นะครับเมืองหิมะนะครับเมืองหิมะ Dream World นะครับไปเป็นเปิดนะครับ4 บาทแล้วนะครับตอนนี้4 บาทแล้วน้องต้อมครับมาเกือบครึ่งทางแล้วได้ทองไป4 บาทแล้วสบายแล้วใบที่5ครับใบที่5
นอตัน
นอตันนะครับนอตันเป็นสเปรย์หล่อลื่นนะครับหล่อลื่นนะครับให้ความชื้น ปิดแล้ว แม่ ปิดซะแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับเริ่มจากชาร์ปคัลเลอร์ก่อนนะครับเตารีดชาร์ปคัลเลอร์นี่อันนี้ก็เปิดนะครับไวไวควิกนะครับเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเปิดเช่นเดียวกันนะครับแอร์อามิน่าครับอันนี้อามิน่าคุ้มค่าสำหรับคุณนะครับปิดนี่ปิดอยู่คู่กันเลยนะฮะเวิร์โฟน1,800ดิจิตอลครับ เปิดนะครับมันมันครับมันฝรั่งทอดกรอบตรามันมันเปิดนะครับแฟมิลี่ทีวีเล็กครับ แปรงสีฟันเอมเปิด แม่วันนั้นรับรางวัลวันนี้นะครับยืนตรงกลางนิดหนึ่งนะครับคุณหม่ำครับ
ครับแม่คุณตั้มรัชนีกรหรือนางลำยอง มอบรับทองคำจากเวทีทองไป4 บาทครับ